สุดลายรุ่งงามคือความฝัน สุดภูเขาชันสูงเสียดฟ้า ใครต่อใครมุ่งไปเพื่อไขว่คว้าให้ได้มาครอบครอง และฉันคือหนึ่งในนั้น สู้อดทนบนหนทางคมขวากน้ำพายุรุนแรงที่กลางโหมกระหน่ำยิ่งทำให้ท้อขอลุยมันไป ลัดฝัน จะเรียนรู้สู้ไปไม่มียั้ง อย่างที่ตั้งใจ ฉันขอลัดฝัน ไปให้สูงให้เร็วกว่าใครๆฉันจะก้าวไกล อุปสรรคเพิ่มพูนประสบการณ์เจอปัญหาไม่นานต้องผ่านไป ยิ่งเผชิญยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจยิ่งลัดให้ไปต่อได้ก่อนใคร จะขอลัดฝัน จะเรียนรู้สู้ไปไม่มียั้ง อย่างที่ตั้งใจ ฉันขอลัดฝัน ไปให้สูง
ใช่ค่ะคุณอาจารย์
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำสาขาสื่อสารแบรนด์ซึ่งอยู่ในคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
อืมอืม
แล้วอาจารย์วิรินทร์ก็จบด็อกเตอร์ทางด้านนี้โดยตรงเลยล่ะค่ะ
นานจะคุยว่าจบมาสูงว่างั้นเถอะอาจารย์วิรินครับ ถ้าหากจะยกหางตัวเองเนี่ยกรุณายกเองได้ไหมครับอย่าไปใช้ให้นักศึกษามายกให้มันแหมมัน
คือ
น่าเกลียด
อาจารย์วิไม่ได้ใช้หรอกค่ะเอื้อมพูดเองเพราะว่าเอื้อมก็ชื่นชมอาจารย์วิเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
เหรออืมอ่ะอ่ะโอเคโอเคว่าไปผมรอฟังอยู่เลยอ้าว
เอ่อค่ะเอ่อการสื่อสารแบรนด์
เออโทษนะอย่าหาว่าขัดนะไอ้วิชาสื่อสารแบรนด์อะไรนี่ต้อง เสียเวลาเรียนถึงด็อกเตอร์เลยเหรอโอ้โห
เอ่อค่ะ คือดิฉันคิดว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ อย่างตอนที่ทำ
อืม
thesis เนี่ยดิฉันก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ luxury brand โดยตรงเลยนะคะ
โอ้
เพราะว่าในประเทศไทยนะคะบุคลากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงมีน้อยมาก
มีน้อยมาก
เออหรือจะเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้ค่ะ
หรือไม่มีเลยนั่น
ค่ะในเมืองไทยนะคะก็พี
อืม
ไอ เอ็ม เปิดเป็นที่แรกเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเอื้อมคิดว่าน้องเอ๋ยก็เหมาะกับสาขานี้มากเลยนะคะ
โอ้เอ๊ะแล้วไอ้วิชาไอ้ luxury brand อะไร luxury brand ใช่ไหมมันนี่มันมันอะไรคุณคุณว่าไปเลยสิอ๋อเดี๋ยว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 อย่าหาว่าขัดนะ
ค่ะ เออค่ะ
กรุณาอย่าใช้ศัพท์สูงคือผมเป็นคนเข้าใจอะไรยากนิดนึง <laughs> ศัพท์สูงเล่นเครียด
เออนี่ไอซ์ คนที่ชื่อเพตราเขาเรียนอะไรหรอ
นิเทศสื่อสารแบรนด์
สื่อสารแบรนด์ มันเป็นยังไงอะเรียนเกี่ยวกับอะไรหรอ
ฉันเรียน retail ตอบไม่ได้หรอกจ้ะเรียนคนละอย่างคนละเรื่องไม่รู้เรื่อง
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรหรอกงั้นเดี๋ยวเอาไว้เราไปถามเพตราเองก็ได้ อ้าวนั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย
อ๋อนี่ สื่อสารแบรนด์เนี่ยนะก็เรียนพวกการสร้างแบรนด์ไงการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการทำให้แบรนด์เป็นที่น่าจดจำซึ่งทำให้เราอะสามารถเพิ่มราคาของสินค้าได้เพิ่มขึ้น
นี่ ไหนบอกตอบไม่ได้ไงนี่เล่นมาเป็นชุดเลยนะ
เธอจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปถามเพตราไงจ๊ะ เขาเป็นคนขี้รำคาญ
อืม
โดนเหวี่ยงมาจะร้องไห้
สวัสดีครับ เอ อาร์
สวัสดีค่ะ
ยืนอยู่สองคนทักคนเดียว
ก็ไอเป็นเพื่อนเราเรารู้จักกันแต่ว่าเอยเขาเป็นแขกเราก็ต้องทักเขาก่อนตามมารยาทไง
เออ แล้วนี่ซื้ออะไรมาเหรอคะ
อ๋อนี่แหละครับอ่ากล้วยแขกครับผม
กล้วยแขกเหรอน่าทานจังเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้อันนี้ของอาจารย์วิเขา
ไฮโซอย่างอาจารย์วิกินกล้วยแขก
ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นอาจารย์วีเขาสั่งว่าให้ไปซื้อขนมอะไรก็ได้ที่ขายอยู่ริมถนนหาบเล่แผงลอยอะไรก็ได้เราก็เลยซื้อกล้วยแขก น่าจะเอาไปเลี้ยง แขกมั้ง
อืม Luxury Brand เนี่ยคือสินค้ากลุ่มฟุ่มเฟือยค่ะคือแบรนด์ของสินค้าหรูหราราคาแพงหรือจะเรียกว่าสินค้าที่ไม่มีความจำเป็นก็ได้นะคะ
เอ๊ะสินค้าไม่มีความจำเป็นทำไมขายแพงได้
อืมก็นี่แหละค่ะอยู่ที่ขบวนการการสร้างแบรนด์สมมุติว่ามีสินค้าอย่างเดียวกันสองยี่ห้อถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการสร้างแบรนด์เนี่ยเราก็จะสามารถขายได้ราคาแพงกว่าคู่แข่งแล้วก็ขายได้ดีด้วยค่ะ
อืม
ขอโทษนะคะ
คือ ช่วยอธิบายให้ผมแบบฟังแล้วเข้าใจเลยง่ายๆได้ไหม
เอ่อ สมมุติสินค้าเป็น โทรศัพท์ก็ได้ค่ะโทรศัพท์เนี่ยมีคุณสมบัติในการโทรเข้าโทรออก แต่ว่าเราก็สามารถสร้างแบรนด์ของสินค้าได้ด้วยการเพิ่มคุณประโยชน์เข้าไปเช่นใส่ฟังก์ชันต่างๆมีเมลมีเน็ตมีแชท แล้วก็สามารถจะ up ราคาได้เพราะว่ามันก็เป็นมากกว่าโทรศัพท์อย่าง iPhone เนี่ยมันก็กลายเป็นสินค้ากลุ่ม Luxury Brand ไปแล้วค่ะ
ผม ถามอาจารย์วิ คุณน่ะตอบแทนทำไม หรือว่าอาจารย์ไม่รู้เลยต้องให้ลูกศิษย์ตอบแทนแล้วใช้กดกดเอาทำเป็นไม่ได้ยินคำถาม
คือหนูก็พอทราบบ้างอะค่ะก็เลยช่วยอธิบายแทนก่อน
เออค่ะ ขอโทษทีค่ะเอ่อคือที่เอื้อมดาวพูดมาเนี่ยถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะเอ่อคุณสมบัติของโทรศัพท์เนี่ยก็คือโทรออกกับรับสาย แต่ว่าคุณประโยชน์ต่างหากค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อ สินค้าของไทยหลายอย่างเนี่ยที่ขาดโอกาสสร้างแบรนด์ไม่เป็นก็เลยขายไม่ได้ราคาค่ะ
ตัวอย่างล่ะตัวอย่างคือโทษนะพอดีผมมีปมด้อยฟังอะไรไม่ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเวลาอธิบายอะไรมันมันต้องมีตัวอย่างอ่ะมีไหมตัวอย่าง
ไม่มีปัญหาค่ะ ดิฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเอ่อเอื้อมดาวจะช่วยไปดูหน่อยว่าเพตรามาหรือยัง
ได้ค่ะ
มาแล้วครับ คือผมได้กล้วยแขกมาครับใช้ได้ไหม
อืม โอเคจ้ะ อะไรก็ได้จ้ะ เออเดี๋ยวเพตราอยู่ฟังด้วยนะ
ถามพี่ตีเล็กเลย พี่ตีเล็กเขาตอบได้หมดแหละ เพเรียนแค่ปีหนึ่งไม่รู้อะไรหรอก
อ่ะน้องเอ๋ย ตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเรียนสาขาอะไร
เอ่อ คืออย่างนี้ค่ะพี่ติเล็ก ตอนเนี้ยเอยกำลังสนใจเรื่องสื่อสารแบรนด์นะคะ
อ๋อ สาขานี้เนี่ยเพิ่งเปิดใหม่เลยนะถ้าเรียนตอนนี้เนี่ยก็โอเคมากเลยเพราะว่าได้เปรียบกว่าที่อื่นที่อื่นยังไม่มีน่ะแล้วในตลาดเนี่ยก็มี
อืม
demand สูงมากอืม
อ๋อ แล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้แบรนด์เนี่ยมันแปลว่าอะไรเหรอคะ
แบรนด์ก็แปลว่ายี่ห้อไงคะ สวยอย่างเดียวนะเราอ่ะ
ไอ้ที่แปลว่ายี่ห้อเนี่ยเรารู้ เราหมายถึงว่าความหมายลึกๆของมันอะคืออะไร แบบ ลึกกว่าความเป็นป้ายยี่ห้ออะ
ไม่บอกหรอก
คุณอาจจะทานกล้วยแขกนะคะ
โอ้กำลังหิวเลยน่ากิน
อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะ ขอโทษทีนะคะ
อ้าว
อืม สมมุติว่ามีกล้วยแขกอยู่สองแบรนด์นะคะ คุณอาจจะเลือกแบรนด์ไหนคะ
เฮ้ยผมเป็นคนชัดเจนผมเลือกอะไรผมเลือกเลยไม่มีอาจจะไม่มีลังเล
เอ่อ
ระดับผม
เอ่อไม่ได้หมายความว่าคุณอาจจะลังเลค่ะ หมายความว่าคุณอาจจะเลือกแบรนด์ไหนอะค่ะ
เลือกเลยไม่อาจจะเลือกเลย ทำไมอ่ะ
คืออาจารย์วิเขาต้องการจะบอกกับคุณอาจจะนะครับว่า คุณอาจจะจะเลือกแบรนด์ไหน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คุณอาจจะลังเล
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
ค่ะ
หมายถึงว่าผมอาจจะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อาจจะเลือกแบรนด์ไหนไม่ใช่อย่างนั้นแปลว่าผมที่ชื่ออาจจะเนี่ยอาจเนี่ยจะเลือกแบรนด์เอางี้ เรียกผมเพื่อเป็นการไม่ไม่งงไม่ต้องงงอะไร
ค่ะ
เรียกผมว่าเมบีแล้วกัน
อ่า
อ่า
เมบีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเชิญคุณเมบีเลือกเลยค่ะ
อ่าผมว่า นี่สิแวบเข้าไป นี่
เอ้าแล้วทำไมไม่เลือกอันนี้ล่ะคะ
น่าโคตรเลย เอ้าอันนี้มันหล่นพื้นอ่ะนี่พื้นโต๊ะสกปรกเลือกทำไมล่ะ
อ้าวแต่ว่าอันนี้เนี่ยดิฉันขายชิ้นละสิบบาทนะคะส่วนอันนี้ขายแค่ชิ้นละสองบาทถูกกว่ากันตั้งเยอะนะคะ
ให้ฟรีก็ไม่เอา
อืม <laughs> นี่แหละค่ะคือความแตกต่างที่มาจากขบวนการสร้างแบรนด์กล้วยแขกมาจากถุงเดียวกันแต่ว่าสามารถขายได้ในราคาต่างกัน
อืม
เอื้อมดาวกับเพตราตอบได้ไหมจ๊ะว่าเป็นเพราะอะไร
อืม ความรู้สึกว่ากล้วยแขกที่อยู่บนพื้นโต๊ะเนี่ยมันไม่สะอาดนะครับคนซื้อก็เลยไม่อยากจะซื้อหรือว่าขายแล้วก็ขายไม่ได้ราคา
เอื้อมว่า มันอยู่ที่แพ็กเกจค่ะแพ็กเกจที่เป็นจานเนี่ยมันก็ดูดีกว่าแพ็กเกจที่เป็นพื้นโต๊ะ
ถูกต้องจ้ะแพ็กเกจก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความรู้สึกที่มีต่อกล้วยแขกทั้งสองแบรนด์ เราจะทำยังไงให้กล้วยแขกสามารถขายได้ราคามากกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณกำลังจะบอกผมว่าคุณสามารถขายกล้วยแขกได้ แพงกว่าถุงละยี่สิบบาทเหรอ
ถูกต้องค่ะในปริมาณที่เท่ากันดิฉันสามารถขายได้ถึงห้าสิบบาทถ้าเกิดว่ารู้วิธีการสร้างแบรนด์ก็ทำได้จริงค่ะ
ไหนทำให้ผมเชื่อสิว่าคุณจะขายห้าสิบบาทได้ไง
อันดับแรกนะคะถ้าเกิดว่าจะขายห้าสิบบาทเนี่ยกลุ่มเป้าหมายต้องเป็นคนละกลุ่มกับคนเดินถนนค่ะ
อืม
เช่น อาจจะไปขายในห้างพารากอนนะนะคะ
โอ้
ขอโทษนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะอาจารย์วิรินทร์ค่ะ อ๋อค่ะท่านคณบดีค่ะขอตัวสักครู่นะคะ ค่ะท่าน ค่ะ
ใช้งี้บ่อยไหม <laughs>
หนังสือบนชั้นหนังสือเนี่ยมีเยอะมาก ลองนึกดูว่าถ้าหนังสือทั้งหมดนี้ไม่มีปกเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่มีปก โดนน้ำข้างในมันก็เปียกไง เออ ถือไปถือมาก็ลำบากดูดิเนี่ย บางขาดง่ายด้วย
เออมันก็ใช่อะนะ แต่ว่าพี่ไม่ได้หมายถึงประเด็นนั้นน่ะ เออว่าไง
อืม ถ้าไม่มีปกเหรอคะ เราก็จะไม่รู้ค่ะว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยเป็นหนังสืออะไร แล้วก็เวลาที่เราจะหาหนังสือเนี่ยก็คงจะหายากอะค่ะ
อืม เห็นไหมว่าปกหนังสือเนี่ยทำหน้าที่อะไร
ก็ป้องกันไม่ให้หนังสือเปียกไงเล่า อุ้ยถามอยู่นั่นน่ะ
ไอ้ พี่ไม่ได้หมายถึงประเด็นนั้น
อืม
ปกเนี่ย ก็ทำหน้าที่บอกว่าข้างในหนังสือเนี่ยเป็นหนังสืออะไรค่ะ
ถูกต้อง ปกหนังสือเนี่ยทำหน้าที่สื่อสาร แบรนด์ของสินค้าก็เหมือนกันทำหน้าที่เดียวกันคือสื่อสารว่าฉันเป็นสินค้าอะไรฉันมีคุณสมบัติยังไงอืม
เอาคืนมานี่ จะตอบอยู่แล้วเหมือนเมื่อกี้ ตอบไม่ทัน
เอางี้เอางี้ คุณสองคน ทำให้ผมซื้อกล้วยในราคา ห้าสิบบาทได้ไหมอ่าเอาเลย อ๋อถามพวกคุณแล้วอ้าวไหนคือว่าเด็ก พี ไอ เอ็ม เก่งมีประสบการณ์ในการทำงาน คิดต่อยอดได้ดีที่สุดเอาเลยสิเอาเลย เอาเลยคิดเลย
ก็วิธีการของเรานะคะก็จะทำให้สินค้าเนี่ยแตกต่างหาจุดขายที่เป็นตัวเองค่ะจากนั้นเราก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ไม่ต้องพูดละทำเลยดีกว่า ทำเลยผมรอดูอยู่ ทำเลยเอา
ผมว่าเรารอให้อาจารย์เขากลับมาก่อนดีไหม
ไม่ต้องรอห้ามใช้อาจารย์เป็นตัวช่วยเข้าใจไหมคุณสองคนทำเลยเอางี้ผมให้เวลา ผมจะไปปัสสาวะขากลับผมจะกำกล้วยมาเออโทษผมจะกำเงินห้าสิบบาทมาซื้อกล้วยของคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว คุณอาจะกลับแล้วเหรอคะ
ยังครับพอดีจะไปปัสสาวะนิดหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ เออคือเรื่องสร้างแบรนด์ให้กล้วยแขกอะค่ะ ดิฉันคิดว่าแบบนี้นะคะคือ
ผมให้ลูกศิษย์คุณจัดการเรียบร้อยแล้ว แต่ผมยังมีข้อสงสัยอยู่นะ
อ๋อ สงสัยอะไรคะ
เอย
หืม
พ่อเธออ่ะ คุณเมบีอะจ้ะ
อ่ะฮะ
เขาแต่งตัวแปลกๆเนาะ
อ๋อ มันเป็นสไตล์เขาน่ะเขาแต่งแบบนี้มาตั้งแต่สมัยหนุ่มแล้ว
มันเกี่ยวกับอาชีพด้วยไหมสไตล์มันดู country นิดๆนะ
ใช่ค่ะ พ่อเอยเนี่ยเขาทำฟาร์มอะค่ะ มีเลี้ยงวัวนมแล้วก็มีเลี้ยงม้าอีกนิดหน่อย
เอ้าจริงเหรอ
อืม
แสดงว่าบ้านเธอต้องรวยมากแน่ๆเลยอ่ะต้องมีที่เป็นร้อยๆไร่เลยใช่ไหม รวยขนาดนี้จะมาเรียนให้เหนื่อยทำไม กลับบ้านนอกไปช่วยพ่อช่วยแม่รีดนมวัวดีกว่าไหมอะ
ไอ เยอะไปนิดนะ
ผมว่าคุณนี่เป็นคนบ้าแบรนด์นะเห็นอะไรเป็นแบรนด์ไปหมด
อืมทุกอย่างในโลกเนี้ยก็คือแบรนด์ทั้งนั้นแหละค่ะ
อืม
ทุกคนก็พยายามจะสร้างแบรนด์ของตัวเอง
ไม่จริงอะ ดูผมดิไม่เคยสร้างอะไรเลยแบรนด์เบอร์ไม่เคยสร้าง
อืมบางทีคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ
นาว
คนเราก่อนออกจากบ้านเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมก็คือแบรนด์
ไม่มี เสื้อผ้าผมนี่ยี่ห้อธรรมดามากเลยไม่มีแบรนด์เนมใดๆคุณดูคุณดูดูดู
อืม ดิฉันไม่ได้หมายถึงยี่ห้อค่ะ
อ้าว
อย่างคุณเนี่ยเลือกใส่เสื้อกึ่ง casual นิดๆ
อ่า
แทนที่จะผูกเนคไทเนี่ยกลับเลือกใช้โปโลไทซึ่งค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ กางเกงก็เป็นผ้าเวสพอยต์ สิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือ ผู้ชายที่ชอบแต่งตัวแมนแมน
โอ้
แล้วก็ชอบเอ่อทำงานกลางแจ้ง
แมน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 กลางแจ้ง
ดูลุยลุยแต่ก็แอบหรู
หืม ผมอาจจะเนี่ยนะครับแอบหรูไม่มีหรูใดๆแมนเฉยๆ
ก็ นาฬิกาข้อมือเรือนนั้นไงคะ เป็นนาฬิกาสำหรับคนที่ชอบทำงาน outdoor แบรนด์นี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของปลอม ราคาก็เกือบสองแสน <laughs> คุณกำลังจะบอกกับคนที่เห็นคุณว่า คุณเป็นแมน ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้ง และ ฉันมีตังค์ถูกไหมคะ
เออ คุณรู้คนเดียวมั้งไม่มีใครก็ดูออกหรอกว่าผมใช้นาฬิกายี่ห้ออะไร หนึ่งแสนกว่า
ก็เพราะว่าคุณไม่ได้ต้องการจะสื่อสารกับคนระดับล่าง แต่ว่าคุณต้องการจะสื่อสารกับคนระดับเดียวกันกับคุณ หรือว่าสูงกว่าคุณ
ฉันว่านะหน้าอย่างเงี้ยเธอต้องหน้าเหมือนแม่แน่ๆเลย
อืม
วันหลังพาแม่มาสิฉันเห็นแต่หน้าพ่อเธอแล้วฉันอารมณ์เสีย
<laughs> คือพ่อแม่เราเขาเลิกกันไปนานแล้วอะ
ฮะจริงเหรอทำไมอ่ะเลิกกันทำไมอ่ะ
เออ
ตีเล็ก
อ้าว
มีเรื่องให้ช่วยหน่อยอะ
และถ้าให้ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ คุณมีลูกสาว แต่ไม่สวมแหวนเนี่ย ก็แปลว่า โสดพร้อมลุย
อ่านแล้วสับปรุ แถมยังรู้ทันว่าโสดพร้อมลุย <laughs> อย่างนี้อาจจะต้องเอาคืนล้างอายซะหน่อย <laughs>
สร้างแบรนด์ให้กล้วยแขก มันก็ต้องทำให้กล้วยแขกของเราเนี่ยแตกต่างจากกล้วยแขกธรรมดา
ชื่อก็ต้องโดน เดี๋ยวไอคิดชื่อให้
ชื่อไว้ก่อน เพราะชื่อเนี่ย ต้องเข้ากับจุดขายของกล้วยแขกของเราด้วย
เออพี่ว่าแพ็กเกจมันก็สำคัญนะ นี่ เพกับไอซ์ช่วยกันทำแพ็กเกจได้ไหม
อ๋อ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเอยไปช่วยนะ
ไม่ต้องไปหรอกค่ะอยู่ที่นี่ช่วยกันคิดเรื่องกล้วยแขกดีกว่ามันสำคัญกว่านะคะ
อ๋อ
นะนะนะ
ได้สิ ได้
อยู่ด้วยกันก่อน
เอางี้ สมมุติว่าถ้าเราจะลองใส่ส่วนผสมพิเศษลงไปในกล้วยแขกอะ เอยว่าเราลองใส่อะไรดี
ถ้าเป็นเอยเหรอคะ
อืม
อืม ตอนเด็กๆอะค่ะ เอยอะชอบเอากล้วยไปจิ้มช็อกโกแลตกิน
เออ แปลกดีนะ
เออ
เอ๊ะแต่ว่าช็อกโกแลตเหรอ ถ้ามันโดนความร้อนมันก็ละลายสิ
อืม
เออ
อืมเหตุผลมันยังอ่อนไปหน่อย
จริงฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาผงโกโก้ไปผสมกับแป้งก่อนทอดล่ะคะ
เฮ้ยแบบนี้นี่รสชาติต้องต่างไปแน่นอนเลยอ่ะเออ
ได้นะ มัน ดูมีความเป็นตะวันออกผสมกับตะวันตกดีด้วย
อืม
งั้นเอาชื่อนี้ไหม กล้วยแขกลูกครึ่ง
เฮ้ย ฟังดูน่ารักดีนะคะ ดูจริงใจดีอะ
อืม
เออแต่พี่ว่ามันยังดูแข็งๆนะ มันน่าจะมีชื่อที่ดูมี story มากกว่านี้อ่ะ
กล้วยแขกครึ่งควบลูก
ไป แต่พี่ว่าไอ้ความหมายที่ดูเป็นครึ่งครึ่งหรือว่าสองอย่างมารวมกันเนี่ยมันโอเคแล้วนะเพราะมันดูมีสร้าง story ต่อได้ง่ายอืม
กล้วยแขกสองแผ่นดิน ฟังดูแกรนไหมเนาะ
เออ
เอ
ยิ่งใหญ่อะ
อ
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบ คือเกือบแล้วเพราะว่ามันยังแข็งอยู่นิดนึงอ่ะ อีกนิดนึงน่า
อีกนิดนึง
เอ้ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกล้วยไข่ทวิภพล่ะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เลย
ทวิภพ
โอเคเลยเอ้ยทวิภพ
โอ้ย มันบ่งบอก story ดีด้วยนะ
เออ
งี้สร้างเรื่องใส่เข้าไปโหยสุดยอด
เออแล้วคนมัน
ได้เลยใช่ไหม
เข้าใจ
จำชื่อนี้
คะ
ยากเข้าใจยากเข้าใจยากต้องมาแปลไทยเป็นไทยอู้
อยู่แล้วไงชื่อนี้มัน เอ้ย
ทวิภพใครๆก็รู้จักใช่ปะ
ลำบากลำบากลูกครึ่งก็ลงตัวอยู่แล้ว
แบบถ้าใส่เรื่องเข้าไปนะ
เออ
สุดยอด
ใส่ง่ายด้วยชื่อนี้จำง่ายชัวร์เอ้ยเจ๋งเอ้ย
เก่งมาก
ไม่ฟัง
ขอบคุณค่ะ พ่อคะ
อ้าวเอ้ยไปไหนมาลูก
ไปพารากอนมาค่ะพ่อ
ไปพารากอน
อืมเออพ่อคะเอยซื้อกล้วยแขกมาฝากพ่อด้วยนะคะนี่
กล้วยแขกเหรอ เฮ้ยหน้าตาน่ากินนะ กล้วยทอดทวิภพ
ใช่ค่ะพ่อโหที่ร้านนะคะพ่อ คนนี้แน่นมากเลยค่ะพ่อ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะพ่อ คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นฝรั่งผู้หญิงค่ะ แล้วเขาได้แต่งงานกับหนุ่มคนไทย
อืม เออ
ใช่ แล้วฝรั่งเนี่ยเขาชอบกินกล้วยแขกมากเลยค่ะพ่อ
ฝรั่งชอบกินกล้วยแขก
ใช่ค่ะ ตอนเขามาเมืองไทยครั้งแรกพอเขากินครั้งแรกปุ๊บนะเขาแบบชอบมากแล้วเขาก็กินตลอดเลยค่ะ
เออเออ
แล้วแฟนเขาเนี่ยชอบกินโกโก้
อ้าว
ใช่ค่ะ คราวนี้เนี่ยเขาก็คิดจะทำธุรกิจร่วมกันใช่ไหมคะเขาคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ
อ๋อ
จะทำอะไรดี เขาก็เลยนึกได้ว่าอ่ะเธอชอบกล้วยแขกนี่ ส่วนฉันเนี่ยชอบโกโก้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็มาคิดสูตรใหม่ขึ้นมาเลย ก็เลยกลายมาเป็นกล้วยแขกผสมโกโก้ค่ะพ่อ
เหรอ
ก็เลยได้ชื่อนี้มาเลยค่ะ โรแมนติกมาก กล้วยทอดทวิภพ
มันต้องลองมันต้องลองดู โอ้โห รสชาติดีกว่ากล้วยแขกข้างถนนเยอะเลย อืม
กล่องละห้าสิบบาทเองนะคะพ่อ
ห้าสิบเลยเหรอ แพงไปนิดหนึ่งนะ แต่ว่ากินแล้วคุ้มอืม มันมีรสชาติโกโก้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โกโก้แบบถ้าทำเป็นโกโก้แพงเลย
ใช่ค่ะ คุ้มมากเลยนะคะพ่อ
อืมอืมอืม
ลัดฝัน จะเรียนรู้สู้ไป
ญี่ปุ่นเขาเลยคิดไงว่าถ้าเกิดว่าแตงโมมันกลายเป็นสี่เหลี่ยมล่ะ
ไม่มี
ผมส่งให้เพื่อนคุณรับอ่ะคุณแย่งไปรับแล้วเสียงผู้หญิงเข้าดูดูผมมีปัญหาเลยเขาเข้าใจผมผิดนะเนี่ย
กิ๊กสำคัญกว่าว่างั้น
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ว่าวิชาโลจิสติกของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันผมได้ยังไง
เพราะพ่อนะมีกิ๊กทั้งหมดสี่กิ๊ก
โอ้โห
ถ้าเราเอามาใช้แบบบริหารจัดการกิ๊กอย่างเงี้ย จะได้ปะคะ
ฉันขอลัดฝัน